Facebook Page นกแอร์ของสายการบินนกแอร์ได้โพสต์ข้อความขอแจ้งมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเที่ยวบินณท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ทางสายการบินนกแอร์ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับผู้โดยสารโดยมีความจำเป็นต้องยกเลิกเที่ยวบินเข้าออกณท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ทางสายการบินขอแจ้งมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ เก็บเครดิตบัตรโดยสาร 100% อายุ 1 ปีไม่ระบุชื่อผู้โดยสารและเส้นทางโดยอัตโนมัติ ผู้โดยสารสามารถแจ้งเปลี่ยนเส้นทางการบินได้ทุกเส้นทางไม่จำกัดวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผู้โดยสารสามารถแจ้งเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผู้โดยสารสามารถแจ้งคืนเงินค่าบัตรโดยสาร 100% ผ่านช่องทางการชำระเงินของท่าน บัตรโดยสารฟรีไม่ระบุชื่อผู้โดยสารเส้นทางจำนวน1ที่นั่งไปกลับ สายการบินนกแอร์ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับผู้โดยสารทุกท่านมาณโอกาสนี้